จูมนี่ครับพี่น้อง โอ้ย พู้น นางเอกครับผม นางเอกอีกสองดอกครับผม กำลังจูมๆ สองจูมใหญ่ๆ มาพ้ออีกแล้วครับผม โอ้ย พู้น งามๆ เลยครับผม โอ้ย สุดยอดเลยความงาม เอามาเก็บนำกันครับพี่น้องบัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเพื่อนสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ เอฟซี ในประเทศและต่างประเทศครับผม ก็พบกันกับบ่าวคร ลูกอีสานครับผม ในเช้าวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2568 ครับ วันนี้บ่าวครก็พาพี่พาน้องมาปีนภูปีนเขาอีกครับผม มาภูจองนะครับเนาะ ในเขตตำบลไฮข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮาครับ ไปลุ้นนำกันมาครับ มื้อนี้ว่าบ่าวครเดินเดี่ยวสิโชคสิหมานปานใดครับผม ไปเลยครับ สองจุ่มแรกแหกหมานครับผม เห็ดระโงกเหลือง งามๆ เลยครับ จุ่มหนึ่งครับผม โอ้ย จุ่มนี่ ใหญ่ๆ สวยๆ เห็ดระโงกขาวจุ่มหนึ่งครับผม เข้าป่ามาฝนกะซอดแซดซอดแซดมาอีกแล้วครับพี่น้อง ลุ้นนำบ่าวครมาครับ ไข่เห็ดระโงกขาว ทางพี้ครับผม สองไข่ งามๆ เลยครับผม จุ่มนี่ครับพี่น้อง โอ้ย พู้น มันเป็นไข่ทองคำบาน เก็บเห็ดแข่งกับฝน ทำพีไข่ครับบาน มื้อนี้เดินทางผู้เดียวเด้อครับมื้อนี้ แม่แถมบ่ได้มานำอีกแล้วครับ ตัวนี้เห็ดเสื้อครับผม หนึ่งจุ่ม ทางพุ้นอีกครับผม จุ่มหนึ่ง สวยๆ นอนเอกเลกเลยพี่น้อง ทางพุ้นอีกครับผม ทางพี้อีก เหงาเลยทีนี้ เจอเห็ดผึ้งข้าวดงดอกงามๆ ไข่เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง โอ้ย ไข่ครับ ทางพี้ครับผม หมานแล้ววันนี้ แล้วทางพี้อีกครับ ครับผม มีแต่สีเหลืองอ้อยต้อยเลย ทางพี้อีกครับผม ยาวเหยียดเลย คนจะแต่ไข่ใหญ่เลย เรียบร้อยครับ นางเอกครับผม ดอกนี้ก็สวย อุ้ย ขาใหญ่ขาตันดีครับผม อีกดอกครับ ผึ้งไข่ ครับ ดอกหนึ่งครับผม สีแดงครับผม นางเอกแพ็คคู่ครับผม นางเอกครับผม ผมนางเอกเฮาดอกใหญ่ๆ เลย โอ้ย กินขาเพิ่น ได้แต่ดอกเพิ่นยังแจ๋วคือเก่าครับ แพ็คคู่สอง เจออีกแล้วครับ จูมเห็ดตุปุ อยู่ตรงเนี้ย เห็ดระโงกเหลือง เหลืองบ่ สีเหลืองครับผม ทางพี้อีกครับผม สองไข่ ฝนก็เริ่มจะเซาแล้ว เสาบ่าวคอนขึ้นมาฮอดใหญ่ปกแป๊กปกแป๊ก นางเอกอีกสองดอกครับผม กำลังจูมๆ งามๆ ทางพี้อีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งทางนี้ครับ โอ้ย งามขนาดเลย ถมไว้นำครับ อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ ป๊าดติโถ ขายาวอาลาดครับผม มีแต่ผึ้งข้าวสีชมพู ใส่ตะกร้านำกันครับผม ลุ้นนำบ่าวคอนไปยาวๆ เด้อครับ มื้อนี้ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใด อู้ พี้ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่แล้ว โอ้ย เต็มคาราเบลเลยดอกนี้ แกงนี่หวานจ่วยๆ ครับ นี่ครับผม ดอกนี้เพิ่นโป่งแวบแล้ว อีกดอกครับ ป๊าดติโถ งามคักมากเลย ขาอ้วน เจออีกแล้ว ดอกขาวๆ งามๆ ครับผม ท้องเหลืองๆ เจออีกดอกครับ ปู๊น ขาเพิ่นเบ้ย แต่ว่าเพิ่นอยากฮากหลายแหน่เด้อครับ เห็ดผึ้งขาวสีชมพูนะครับผม ไปลุยนำกันดีครับ เห็ดผึ้งสีชมพู นางเอกเฮาครับผม ผึ้งข้าวดง น้องดำหนึ่งดอก น้องดำอีกครับผม หนึ่งหลอดครับผม เห็ดระโงก มีแต่หลอดน้อยๆ ทางพี้ครับผม มีจูมมีบานครับ บานก็เอา น้องดำครับผม โอ้ย เป็นเงาเลย งามๆ ครับผม เป็นเงาเลย ทางพี้อีกดอกหนึ่งครับผม อีกดอก ขาใหญ่ๆ อ้วนๆ ดอกหนึ่งครับ ปิดไว้ก่อน รุ่นนี้พอดีคำครับผม พี่ดอกนี้ จุกปุเลย บักจี อยู่ใต้ไม้ครับผม อีกดอกหนึ่ง ป๊าด งามขนาดเลย ทางพี้อีกครับผม น้องดำ ดอกใหญ่ๆ ขาตันๆ เห็ดผึ้งหอม อีกดอกครับผม ผึ้งหอม น้องดำดอกอ้วน ไข่เห็ดระโงก สีเหลืองครับ น้องดำอีกครับ สองดอกครับผม น้องดำ อู้ ทางพุ้นอีกครับผม ทางพี้อีก ทางพี้อีก สามดอกทาง ดำแต่สี แต่ว่ารสชาตินี่ไม่ธรรมดา น้องดำอีกครับ จุ่มหนึ่งครับผม บานอีกแล้ว เหลือจุ่มหนึ่ง อีกสองจุ่ม พี้ครับผม แดงขาลาย สองจุ่มใหญ่ๆ อีกหนึ่งดอกครับผม โอ้ย ดอกเดียวก็ใหญ่เด้อครับผม ขาเห็ดปุ๊เลย นี่ดอกที่สองเพิ่น น้องดำ มีดอกเดียว เห็ดผึ้งข้าวดง ดอกก็ยังงามครับพี่น้อง ขาก็ยังอ้วนคือเก่าอยู่ มาพ้ออีกแล้วครับผม โอ้ย พู้น งามๆ เลยครับผม โอ้ย สุดยอดเลยความงาม เอามาเก็บนำกันครับพี่น้องบัดนี้ ดอกใหญ่ๆ อ้วนๆ โอ้ย แกง หวานขนาดแล้วครับนี่ ทางพุ้นอีกครับผม โอ้ย ขาเพิ่น สองดอกติดกันนี่ คือคักแท้บาด โอ้ย หอมห่วยๆ อันดับ 2 ของเห็ดเผิ้งครับ ความแซ่บ อันดับแรกเห็ดสีชมพู ทางพี้ครับ มีดอกหนึ่ง โอ้ย ผมนี่ นี่ครับ หลายดอกเลยครับผมนี่ มีแต่ดอกอ้วนๆ เลย พุ้นครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง เฮ้ย ผมดอกใหญ่กับดอกใหญ่ขนาดเลย ขาเพิ่นเด้คือเป็นตาอ่อนๆ โอ้ย ขึ้นใหญ่กว่าโป้มือบ่าวคอน อีกหนึ่งจุ่มครับ ทางพี้ครับผม กำลังมืนตา ข้าวดงอีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอก เห็ดข้าวดงยังงามๆ อยู่ครับพี่น้อง ยังดอกน้อยๆ อ่อนๆ อยู่ครับ เห็ดผึ้งขาลายสองดอก เห็ดผึ้งข้าว ขาวน้อยครับผม งามๆ เลย เอาใส่ตะกร้านำกันเบิ่งติละพี่น้อง เห็ดขุมนี่ โอ้ย บ่าวคอน มันซ่อนขาเห็ดสากหลาขาวจุนพูนอยู่ ไปลุ้นนำกันอีกครับผม ดอกนี้เป็นข้าวดง ข้าวน้อยครับ ข้าวน้อยอีกครับผม ดอกหนึ่ง ข้าวน้อยอีก เป็นจังได๋สามดอกนี้ แกงได้ครับผม พริกกับเกลือดี ดอกนี้เห็ดตุปุเลย ผึ้งข้าวน้อย ถ้าพีอีกดอกหนึ่งครับผม อีกดอกครับ ดอกงามๆ เลยครับ ผึ้งขาลาย ผึ้งข้าวดง โอ้ย คือคักแท้แต่ละดอก ขาใหญ่ๆ ครับ สองจุ่มน้อยๆ ละโงกขาวหนึ่งจุ่ม ผึ้งข้าวดงอีกดอก ละโงกหนึ่งหลอด ครับผม บัดนี้ก็ได้เวลาอวยกลับบ้านแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใดครับผม มาปีนภูปีนเขาครับผม มาภูจองเนาะครับเนาะ เดินป่าผู้เดียวครับมื้อนี้ เบิ่งผลงานนำกันเลยครับผม ความหมานของบ่าวคอนว่าสิหมานน้อยหมานหลายปานใดครับพี่น้อง ครับผม ความหมานของบ่าวคอน โอ้ย เต็มตะกร้าคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ความหมานก็สิเป็นเห็ดผึ้งข้าวสีชมพูพี่น้อง มีแต่จุ่มๆ ใหญ่ๆ ครับผม ขาใหญ่งามๆ ครับ เห็ดผึ้งข้าวดงพี่น้อง บ่าวคอนนึกว่าเบิดแล้ว ยังๆ อยู่ครับพี่น้อง ก็พอได้เล็มอยู่ครับผม มีแต่ดอกใหญ่ๆ อ้วนๆ เลย อุ้ย ดอกนี้พี่น้อง โอ้ นั่งเฮ็ดตุปุอยู่ แล้วสิมีเห็ดละโงก ละโงกเหลือง ละโงกแดง ละโงกขาวครับผม แล้วก็น้องดำบ้านป่าครับ บ่าวคอนไว้ทางล่างเนาะครับเนาะ ผลงานโดยรวมของมื้อนี้ก็เต็มตะกร้าคือเก่าครับผม มีแต่งามๆ เลยครับผม ผลงานมื้อนี้สุดยอดครับผม บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากอีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม ซอยกันมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เด้อครับ บ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้ารู้ไหมครับว่าบ่าวคอนไปไสครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้มีแต่ใหญ่ๆ อ้วนๆ ครับ เจ๋งเป๊ะเลยครับผม